สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูอีฟเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาภาษาไทย เราได้รู้จักกันไปแล้ว ยังจำได้ไหมคะ คุณครูชื่ออะไรคะ คุณครูอีฟนะคะ คุณครูอีฟประจำอยู่ชั้นอนุบาล 2/2 ใครอยู่อนุบาล 2/2 บ้างคะ เดี๋ยวเราได้เจอกันนะคะ ตอนเปิดเทอม ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่เราก็เลยต้องเจอกันในการเรียนออนไลน์แบบนี้ไปก่อนนะคะ คราวที่แล้วเด็กๆทบทวนหรือยังคะ ที่คุณครูสอน พยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะ มี 44 ตัวนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูอิฟก็จะมาพาเด็กๆทบทวนเช่นเคยนะคะ กอไก่ถึงฮอนกฮูก พยัญชนะไทยมี 44 ตัวเหมือนเดิม ก่อนที่เรา จะเรียนเรื่องอื่นเราต้องมาทบทวนพยัญชนะไทย ของเราก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ทุกตัวหรือยังคะ จำได้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาทบทวนเด็กๆอ่านออกเสียง ไปพร้อมๆกันกับคุณครูอิฟเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ พยัญชนะไทยมี 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เด็กๆจำได้ไหมคะ จำได้ เวลาเด็กๆทบทวน เด็กๆอ่านตัวไหนเด็กๆก็ชี้ด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ กอไก่ถึงฮอนกฮูกของเรา ก็ครบ 44 ตัวแล้ว ต่อไป เรามาทบทวน เด็กๆจำได้หรือยังคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ตัวอะไรเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก ตอเต่า ตอเต่าของเรานั่นเอง ตอเต่าหลังตุง ตอเต่าออกเสียงตอ เด็กๆพูดตามค่ะ ตอ ตอ ตอเต่านั่นเอง จำได้หรือยังคะ จำได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นตัวอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรลูก ถอถุง ถอถุง เห็นไหมคะ เด็กๆสังเกตค่ะ ถอถุงมันจะมีหัว ปากแหลมเหมือนกอไก่เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีหัวเราเรียกว่าถอถุง ถอถุงออกเสียงถอ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูค่ะ ถอ ถอ ถอถุง ถอถุงนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือ ทอทหาร ทอทหาร ทอทหารอดทนของเด็กๆนั่นเอง ทอทหารออกเสียง ทอ ทอ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ทอ ทอ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือ ทอธง ทอธง คนนิยมของเด็กๆนั่นเอง เด็กๆสังเกตไหมคะ ทอธงเหมือนตัวไหนคะ เหมือนรอเรือใช่ไหมคะ ทอธงคนนิยม ทอธงออกเสียงทอ ทอ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ทอ ทอ ออกเสียงเหมือนทอทหารไหมคะ เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าบอกว่าทอ ก็จะมีทอ ทออะไรบ้างคะ ทอทหารอดทนแล้วก็มีทอธงด้วยใช่ไหมคะ ที่ออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ ทอธงผ่านไปค่ะ ต่อไปเป็นตัวอะไรคะลูก นอหนู นอหนู นอหนูฝักใฝ่ของเด็กๆนั่นเองค่ะ นอหนูออกเสียง นอ นอหนูออกเสียง นอ อ้าว เด็กๆออกเสียงตามคุณครูหรือยังคะ อีกครั้งนะคะ นอหนูออกเสียง นอ นอ นอหนูนะคะลูก อ้าว ต่อไปทีนี้เด็กๆเตรียมเลยค่ะ อ้าว ชีตของเด็กๆก็จะเป็นหน้านี้ สำหรับภาษาไทยก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาพร้อมกับดินสอเลย คุณครูจะพาเด็กๆมาโยงเส้นกันค่ะ คำสั่งเขาบอกว่า จงโยงเส้นจับคู่ภาพกับตัวพยัญชนะไทยให้ถูกต้อง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเด็กๆดูค่ะ ภาพแรกเลย คืออะไรคะ รูปอะไรลูก ทอถุง เด็กๆหาค่ะ พยัญชนะไทยตัวทอถุงอยู่ตรงไหนเอ่ย เจอหรือยังคะ ติ้งนอง เจอแล้วนะคะ ทอถุงเป็นหน้าตาแบบนี้เด็กๆจำได้ไหมคะ จำได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ รูปต่อไปก็คือ ทอธง ทอธง เอ๊ะ ทอธงอยู่ตรงไหนคะ เจอหรือยังเอ่ย ติ้งนอง เจอแล้วนะคะ ทอธงเป็นหน้าตาแบบนี้ จำได้หรือยังคะ จำได้แล้ว ต่อไปเลยค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ตอเต่า ตอเต่า พยัญชนะไทยตัวต่อเต่าอยู่ตรงไหนคะลูก อยู่ตรงนี้นี่เอง เด็กๆโยงเส้นไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือ ทอทหาร ทอทหาร เด็กๆเจอหรือยังคะ เอ๊ะ พยัญชนะไทยทอทหารอยู่ตรงไหนเอ่ย ติ้งหน่อง อ้าว เจอแล้วนะคะ ทอทหารอดทน ต่อไปค่ะ สุดท้ายเลย เจ้า หนู ก็คือนอหนูนั่นเอง สุดท้ายเลยนะคะ เด็กๆเจอหรือยังคะ เจอแล้วนะคะ นอหนู อ้าว การโยงเส้น ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะ เก่งมากเลย อ้าว การโยงเส้นของเรา ก็เสร็จแล้ว เสร็จไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ พร้อมกับการทบทวนพยัญชนะไทย พยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะเด็กๆ 44 ตัว พยัญชนะไทยมี 44 ตัว ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกของเรานั่นเอง อ้าว วันนี้การทบทวนพยัญชนะไทยและการโยงเส้นพยัญชนะไทย ก็ได้จบลงไปแล้ว คุณครูก็อยากจะฝากเด็กๆด้วยนะคะ อยู่บ้านดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง ให้ปลอดภัยจากโควิดด้วย ออกจากบ้านเด็กๆต้องทำยังไงคะลูก ต้องสวมหน้ากากใช่ไหมคะ ใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้าน หรือ อยู่ คนเยอะๆ หลายๆคนอยู่กันหลายๆคนก็สวมแมสนะคะลูก แล้วก็ไปหยิบจับอะไร ก็ต้องทำยังไงคะ ต้องล้างมือ เด็กๆไปหยิบของเล่นไปหยิบอะไรก็ตาม หยิบเสร็จแล้วเด็กๆต้องล้างมือด้วยนะคะ จะได้ห่างไกลจากโควิด และเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่เราก็เลยต้องมาเจอกันแบบนี้ หวังว่าเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนเร็วๆนี้ เด็กๆรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ครูก็ขอจบการเรียนการสอน เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ